สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ well-being มาคุยกันต่อนะฮะ ครั้งที่แล้วคุยกันเกี่ยวกับ physical well-being วันนี้มาต่อเรื่องของ mental well-being ที่เป็นตัวสำคัญอันหนึ่งในการทำงานในยุคนี้นะครับ Mental well-being ถ้าเราแปลเป็นไทยก็เหมือนกับเป็นการดูแลความเป็นอยู่ทางด้านจิตใจ ทางด้านจิตวิทยา ทางด้านในเชิงของความรู้สึกของพนักงานนะครับ ที่หลายๆองค์กรอาจจะให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆในยุคนี้ เนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานในปัจจุบันมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเร็วมาก มีการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงลักษณะของเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดนะครับ การแข่งขันที่สูง สภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกเองมันมีแรงกดดันมาเยอะมากให้กับพนักงานแต่ละคน มันเลยทำให้เวลาพนักงานเข้ามาทำงานในองค์กรเนี่ยอาจจะเกิดความเครียด ความวิตกกังวล สิ่งที่เขาต้องเอ่อทำอะไรบ้างทั้งในครอบครัวตัวเองสำหรับตัวเอง แล้วก็ตัวงานเอง ตัวนายเอง ตัวบริษัทเอง ซึ่งมันประเดประดังเข้ามาเยอะนะครับ ซึ่งสุดท้ายก็จะส่งผลต่อสุขภาพจิตของพนักงานได้ทั้งหมด แล้วใน หลักการบริหารคนในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็มองว่าจริงๆมีงานวิจัยสนับสนุนเยอะว่าสุขภาพจิตในการทำงานของพนักงานมันมีผลต่อ productivity ด้วยเช่นกัน ไม่ใช่แค่เพียงสุขภาพกาย ผมว่าสุขภาพกายปัจจุบันอาจจะเป็นเรื่องที่ไกลกว่าแล้วนะครับ คือแข็งแรงโอเคนะครับ แต่ว่าความแข็งแรงทางร่างกาย แต่ถ้าจิตใจอ่อนแอเนี่ยมันก็จะทำให้การทำงานมีปัญหาเช่นกัน ดังนั้นในปัจจุบันหลายองค์กรก็พยายามที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องของ mental well-being มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขาตระหนักนะครับว่าตัว mental well-being ถ้าเราทำได้ดีเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงาน เนื่องจากถ้าพนักงานจิตใจแข็งแรง มีสุขภาพจิตที่ดี คิดดี เขาก็จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆใหม่ๆให้กับองค์กรได้ แก้ไขปัญหาต่างๆได้มองโลกในแง่ดี เวลามีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะหาวิธีการดีๆในการแก้ไขมันได้นะครับ อันที่สองคือถ้าจิตใจดีจิตใจแข็งแรงเนี่ย มันจะช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงไปด้วย คือมันไปด้วยกันนะฮะ ร่างกายกับจิตใจอันไหนมาก่อนกัน ผมว่ามันก็สลับสับเปลี่ยนกันนะครับ ดังนั้นสองด้านนี้มันก็ต้องดูแลให้สมดุลระหว่างกันให้ได้ คือจะไปโฟกัสแค่ร่างกายอย่างเดียว โดยที่จิตใจพนักงานไม่สนเลย ในยุคนี้ก็คงไม่ได้แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเราดูแลสภาพจิตใจพนักงานอย่างดี มันก็จะช่วยลดอัตราการป่วยของพนักงานได้นะครับ การขาดงานซึ่งอาจจะมาจากความเครียด ความวิตกกังวล ไม่อยากมาทำงาน รู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกเบิร์นเอาท์ มันซึมเศร้าไปหมดแบบนี้ฮะ มันก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคตามมาได้ดังนั้นถ้าเราสามารถดูแลสุขภาพจิตใจของพนักงานได้ มันก็จะลดความเสี่ยงทางร่างกายลงไปได้ด้วยเช่นกัน อันที่สามประโยชน์คือช่วยในการดึงดูด attract คนเก่งๆเข้ามานะครับ รวมถึง เก็บรักษาคนเก่งไว้ด้วย เพราะว่าองค์กรที่มีการดูแลเรื่อง mental well-being จริงๆเนี่ยพนักงานหรือว่าผู้สมัครภายนอกมักจะสนใจนะครับว่าเป็นองค์กรที่ดึงดูดเขาเข้าไปทำงานเพราะอะไรเพราะว่ามันมีสภาพความเป็นอยู่ที่เอื้อต่อการทำงาน เวลาเครียดก็เครียดจากงาน แต่ว่ามีวิธีการที่จะทำให้พนักงานรู้สึกคลายเครียดลงไปได้นะครับ สุดท้ายก็คือสภาพแวดล้อมในการทำงานมันโอเคเลยในองค์กร เพราะฉะนั้นองค์ประกอบอะไรบ้างล่ะ ถ้าสมมติว่าเราเราต้องการจะทำเรื่อง mental well-being หรือต้องการจะมีโปรแกรมเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย เรามาดูตัวอย่างโปรแกรมหลักๆที่เราเห็นในประเทศไทยนะครับ บางตัวอาจจะในประเทศไทยยังน้อยอยู่นะฮะ อย่างเช่น ตัวแรกเลยคือให้มีโปรแกรมในการจัดการความเครียด หรือการสนับสนุนทางด้านจิตใจมากขึ้น เช่น มีการให้บริการคำปรึกษา จากนักจิตวิทยานะครับ หลายองค์กรที่ผมเคยเห็นกับตาเลยก็คือมีแอปพลิเคชันทางด้านคำปรึกษาทางด้านจิตวิทยานี่แหละ ซึ่งพนักงานสามารถที่จะกดแอป แล้วก็ มันก็จะเป็นลักษณะการโทรไปหานักจิตวิทยานักบำบัดนะครับเขาก็จะมีบอกเลยว่าคุยครึ่งชั่วโมงคุย สี่สิบ นาที คิดเป็นเงินเท่าไหร่ ซึ่งองค์กรก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้กับพนักงาน บางองค์กรมีโปรแกรมที่เราเรียกว่า mindfulness แล้วก็ meditation นะครับ ซึ่งก็คือเรื่องของการฝึกสมาธิ ฝึกสติ ลดความเครียด เป็นโปรแกรมทุกๆวันอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งพนักงานที่ สนใจก็สามารถจะลงทะเบียนแล้วก็เข้าร่วมได้ โดยที่จะไปเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นวันหยุดนะฮะ เขาก็ใช้วันทำงานนี่แหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมว่าจะบอกว่านี่คือเวลางานนี่คือเวลาหยุดยิ่งทำให้พนักงานเครียดเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ใน ห้า วันที่เราทำงานนี่แหละ พนักงานเราอาจจะมีโปรแกรมนี้ทุกวันศุกร์ตอนบ่าย เพราะฉะนั้นพนักงานคนไหนก็เขาจะรู้ละวันศุกร์บ่ายจะต้องมีกิจกรรมพิเศษต่างๆ เพื่อส่งเสริมสุขภาพจิตของพนักงาน ถ้ากิจกรรมนี้เขาสนใจเขาก็ลงทะเบียนสมัครแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นการสนับสนุนให้ระยะยาวนะครับ productivity มันเกิดมันไม่ใช่บอกว่าพนักงานขาดงานไปครึ่งวันคงมองแบบนั้นไม่ได้ในยุคนี้นะฮะ ตัวถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ mental health days เนี่ยฮะ บางองค์กรอันนี้จะเป็นฝรั่งละ เขาจะสนับสนุนให้พนักงานหยุดได้เลยนะครับ เหมือนเป็นลาป่วยอะแต่ลาป่วยถ้าเราดูจากกฎหมายบ้านเรามันยังคงเป็นการป่วยกายอยู่ ป่วยใจยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ แต่ในต่างประเทศต่างประเทศเขาเริ่มให้ละเรื่องของ mental health day เช่นให้อนุญาตพนักงานลาหยุดเพื่อดูแลสุขภาพจิตใจ วันไหนเครียดวันไหนแบบไม่ไหวจริงๆ จะระเบิดอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะลาได้นะครับ มีเรื่องของ flexible hour ซึ่งอันนี้บ้านเราก็เริ่มนิยมกันมากขึ้น เพื่อผ่อนคลายความตึงตึงเครียดจากรถติดจากการจราจรอะไรต่างๆ รวมถึง remote workplace บางวันให้ทำงานจากที่ไหนก็ได้ในหนึ่งสัปดาห์นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างโปรแกรมเล็กๆที่เกี่ยวข้องกับการที่จะสร้าง mental health ให้กับพนักงาน ดังนั้นองค์กรก็ควรจะต้องมาพิจารณานะครับ ถ้าองค์กรไหน อยากจะริเริ่มโปรแกรมเหล่านี้ก็คงต้องมีการประเมินความต้องการนะครับ เริ่มต้นด้วยจากการสัมภาษณ์เก็บข้อมูลพนักงานภายในบริษัทเรานี่แหละฮะ รวมถึงการดูแลการดูข้อมูลจากฐานข้อมูลพนักงานเองส่วนหนึ่งว่ามีสถิติในแง่ของความเครียด ความกดดันในการทำงานมากน้อยแค่ไหน ยิ่งถ้าแยกแยะฟังก์ชันได้ยิ่งดี เพราะว่างานแต่ละงานในองค์กรมันจะมีสภาพกดดันไม่เท่ากันนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นในโรงพยาบาลที่เคยไปช่วยเนี่ยถ้าพนักงานที่อยู่ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเมื่อเทียบกับ ฝ่ายบัญชีในโรงพยาบาลเนี่ยผมว่ามันต่างกันลิบเลยกับสภาพการทำงานที่มันต่างกันตรงนี้มันจะต้องส่งเสริมให้มีโปรแกรมการดูแลทางด้านจิตใจหรือ mental health ที่ต่างกันไปด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เอช อาร์ เองก็คงต้องมานั่งประเมินสิ่งเหล่านี้ว่าองค์กรเรามันมีจุด critical point อยู่ตรงไหนบ้าง พอเราประเมินเสร็จเราคุยพนักงานเรียบร้อยแล้วก็กำหนดเลยฮะว่าเป้าหมายในปีนี้เราจะเน้นเรื่องอะไร เน้นเรื่องลดความเครียด เน้นเรื่องส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดี เน้นเรื่องการลดความวิตกกังวล มันสามารถจะตั้งเป้าหมายเล็กๆในแต่ละปีได้นะครับ หลังจากที่เรามีเป้าหมายแล้วเราก็ออกแบบโปรแกรมเลยครับว่าจะมีโปรแกรมอะไรบ้าง ดูจากตัวอย่างข้างบนหรือไม่ก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะนะฮะว่าตัวอย่างโปรแกรมดีๆที่เกี่ยวข้องกับ mental health มีอะไร เราก็หยิบมาวางระบบหลังจากนั้นก็สื่อสาร ส่งเสริมให้พนักงานเข้าร่วม แล้วก็กระตุ้นให้พนักงานเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ ซึ่งผมว่าหลังๆคงไม่ต้องกระตุ้นมาก <laughs> พนักงานเขาเห็นความสำคัญในเรื่องนี้อยู่แล้วโดยธรรมชาติ พอครบปีเราก็ลองประเมินดูครับว่าโปรแกรมนี้เป็นยังไง เราสามารถจะปรับเปลี่ยนได้ เพราะว่าโปรแกรมเหล่านี้มันไม่ใช่สวัสดิการภาคบังคับ ที่จะเป็นไปตามกฎหมายให้แล้วออกไม่ได้คงไม่ใช่ เราคงมีการสื่อสารนะครับว่าถ้าโปรแกรมนี้ได้ผลลัพธ์ออกมาดี เราอาจจะต่อยอดไปอีกแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็ไม่ได้จะต้องรักษาโปรแกรมเหล่านี้ตลอดไป เพราะว่าอนาคตถ้าเหตุการณ์เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยน อาจจะมีโปรแกรมใหม่ๆเกิดขึ้น มันตัวโปรแกรมพวกนี้ เอช อาร์ สามารถที่จะ create สร้างสรรค์เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ดังนั้นตรงไหนที่ไม่ดีไม่เหมาะเราก็เอาออก อันไหนที่ดีที่เหมาะเราก็ต่อยอดมันออกไปนะครับ นี่คือตัวอย่างลักษณะวิธีการสร้างสรรค์แล้วก็วางโปรแกรมเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตของพนักงานนะครับ ผมว่าการลงทุนเรื่องนี้มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ เพราะในยุคนี้เราต่างก็ยอมรับกันนะฮะว่าปัญหามีเยอะมากเกี่ยวกับสุขภาพจิตในการทำงานของคนเราในองค์กรเนี่ย ดังนั้นถ้าเราสามารถป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาตามมาทีหลัง ป้องกันไม่ให้เกิดโรค นะฮะ เรา เราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อทำให้พนักงานมีพลังใจที่แข็งแรงพร้อมที่จะทำงานไปกับเรานั่นเองฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ